โอเคนะครับผม สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ARMYMINEGOD นะครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวสตั๊ดคู่แรกที่ผมซื้อด้วยเงินตัวเองเลยนะ ก็เดี๋ยวไปดูว่าเป็นรุ่นไหนนะฮะ เป็นรุ่นนี้นะครับผม สีมันอาจจะดูไม่ค่อยชัดหน่อยนะดู แต่ถ้าจริงๆอ่ะมันจะเป็นสีเขียวสวยกว่านี้อ่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นAdidas X Speed Portal .3 นะครับ เป็นปุ่มเนี่ย เป็นปุ่ม FG เนาะคนดูนะไปดูทีละข้างเนาะ ปุ่ม FG นะฮะ นี่ สีมันอาจจะมันไม่ค่อยสดนะครับ แสงไฟด้วยเนาะ นี่ฮะ นี่ด้านหลังนะครับ Speed Portal นะครับ นี่นะครับ ด้านข้างนะ นี่ครับเป็นของข้างซ้ายนะฮะ ข้างขวาครับ เนี่ยข้างขวา ด้านหน้าอย่างนี้ครับ ด้านข้างครับ ด้านหลังฮะ นี่ยังไม่เคยใส่ด้วยนะครับ เนี่ยยังไม่เคยใส่นะฮะ ตอนนี้ผมซื้อมาในราคาก็2,000กว่าๆครับ ไม่เกิน2,500เนาะ ก็เดี๋ยวผมยังว่าจะไปหาลองเล่นอยู่นะครับ ไปลองใส่เล่นดูเนาะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ ผมว่า ด้วยความนั้นมันก็เลียวอยู่เนาะ สายเลี้ยงบอล control บอลถ้าผิดยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับ อาจจะ เป็นขออภัยนะ มันเป็นสาย speed นะฮะ ปุ่มเลี้ยวอย่างนี้นะฮะ ปุ่มเนาะให้ดูปุ่มด้านหลังชัดชัดไหมวะ ชัดเลยเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ที่ผมจะมารีวิวรองเท้าที่ผมซื้อด้วยเงินตัวเองครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ไว้เจอกันใหม่นะครับ คลิปต่อไปนะ